สวัสดีครับ อันนี้ก็คืออาการที่ผมเป็นนะครับ ก็คืออาการของงูสวัดเห็นไหมครับ เป็นอยู่ส่วนนี้ออกร้อน คือก่อนที่ผมจะเป็นนี่ก็คือปวดคอ ปวดคอคอเคล็ดนึกว่าไปทำอะไรนี่แหละ คิดว่าคอเคล็ดคิดว่าไปทำอะไรมา ก็แปลกก็ผิดปกติอยู่ ก็เลยทายานวด อาการของงูสวัดนะครับ คือเขาจะปวดเมื่อยก่อนปวดเมื่อย พอปวดเมื่อยเสร็จปุ๊บก็จะปวดแสบปวดร้อน ตอนแรกผมก็นึกว่าผมไปโดนอะไรหรือคอเคล็ดก็เลยทายานวด พอทายานวดตอนเย็น เช้ามาขึ้นผื่นตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยขึ้นผื่นตรงนี้เลย เช้ามา ผมก็เอ๊ะแปลกใจ ผมก็ยังแปลกใจอยู่นะครับ ผมก็จะทายานวดดีหรือเปล่า ก็เลยเอ๊ะไม่กล้าทาแล้วทีเนี้ยเลยไปหาหมอ หมอก็เลยก็เลยขูดเนื้อเยื่อไปดูไอ้ตัวที่เป็นขึ้นตุ่มๆสรุปเป็นงูสวัด อาการตอนนี้ก็คือเนี่ยครับ ตอนนี้พวกนี้ไม่แสบแล้วนะครับไอ้ตรงเนี้ยไม่แสบแล้วมามันจะมารู้สึกเนี่ยเจ็บแป๊บพวกเนี้ยพวกหัวขึ้นมาเนี่ย พวกเนี้ยพวกเนี้ยรู้สึกว่ามันแป๊บมันเจ็บตลอดครับเนี่ย แต่กดอย่างเงี้ยไม่เจ็บนะครับเนี่ยจับอย่างนี้ไม่เจ็บ แต่เวลาเราไปลูบสัมผัสเนี่ยมันแป๊บแป๊บแป๊บมันเหมือน จะอธิบายยังไงอ่ะมันไม่ได้เจ็บตลอด แต่เมื่อไหร่ที่เราไปโดนมันนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะเหมือนเส้นประสาท รู้รับรู้รู้สึกอะครับ เหมือนเหมือนยังไงอะเหมือนเราเปิดพัดลมแรงๆแล้วลมมันมาโต้กับขนเราอย่างเงี้ยอาการที่ลมมาโต้กับขนแล้วมันจะรู้สึกได้นั่นแหละครับ ก็คือถ้าเรารู้สึกก็คือมันเจ็บเนี่ยมันเจ็บป๊าบป๊าบเนี่ยอาการของงูสวัดแต่ผมก็ได้กินยาหมอเข้าไปแล้วล่ะครับ ยาหมอแล้วก็ยาทาครับ อันนี้คืออาการของงูสวัดมีผื่นพอมีผื่นเสร็จปุ๊บ เอ๊ะผมก็เอะใจยังไม่ไปหาหมอนะครับ ยังไม่ยังไม่ไปหาหมอในวันนั้น พอเช้ามายังไม่ไปหาหมอ เพราะมันขึ้นผื่นแค่สองจุดตรงนี้กับตรงนี้ มันขึ้นผื่นเหมือน ผื่นเท่ากับนิ้วนิ้วมือนี่ครับ เหมือนเท่ากับเม็ดแคปซูลอะเม็ดยาแคปซูลสองเม็ดตรงนี้กับตรงนี้ แต่รู้สึกว่ามันมันแสบๆร้อนๆผมก็ยังคิดว่าผมไปโดนอะไรนะ แล้วผมเผอิญผมไปทำสวนอ้อยด้วยแหละครับ ผมก็เลยเอ๊ะผมไปโดนใบอ้อยหรือเปล่า ผมก็เลยยังไม่ไปหาหมอ พอเช้ามาข้ามมาอีกวัน เช้ามาข้ามมาอีกวันหนึ่งขึ้นมาตรงนี้อีก เอาละเอ๊ะ แปลกใจถ้าโดนใบอ้อยมันทำไมลามขึ้นมาข้างบนนี่อีก ผมก็เลยเอ๊ะ เริ่มแปลกใจ พอเริ่มแปลกใจทีนี้ก็เลย เช้าของวันที่สองนะครับ ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอ หมอก็ สงสัยว่าน่าจะเป็นงูสวัดก็เลยขูดเนื้อเยื่อไปดู สรุปก็คือเป็นงูสวัดครับ หมอก็ให้ยามากิน ก็ ยังดีที่ผมไปหาหมอไว คือไม่ได้รอให้เขาขึ้นเยอะ คือคือผมผิดสังเกตอะร่างกายมันผิดปกติก็เลยรีบไปหาหมอ ก็คือนี่คือมาเล่าอาการให้ฟังว่าอาการที่เราจะเป็นงูสวัดเนี่ย ก็คือมันจะมีอาการปวดเมื่อย ปวดแสบปวดร้อนตรงจุดที่เราเป็น อันนี้คือผมเป็นตรงโซนต้นคอนี่นะครับ แล้วมันก็ขึ้น เป็นเป็นผื่นตรงนี้ แต่เวลาปวดมันมาปวดตรงต้นคอด้านหลังเนี่ย ปวดปวดเมื่อย ผมก็ผมไปทำอะไรมา ผมยังผิดสังเกตผม คือมันปวดนี่มันยังไม่ยังไม่ขึ้นผื่นนะครับ ตอนที่มันปวดเนี่ย ผื่นยังไม่มาแต่มันปวดมาก่อน อาการที่มาครั้งแรกเนี่ยที่รู้สึกได้นี่คือปวดเมื่อยเคล็ด จนผมต้องทายานวดอะทายาตรงต้นคอเนี่ย เป็นอยู่ประมาณ วันสองวันนี่แหละครับ อาการเคล็ด พอวันต่อมาก็มามาขึ้นผื่น พอขึ้นผื่น ก็ ใช่เลยครับ ไปตรวจวันที่สองไปตรวจขึ้นผื่นวันที่สองไปตรวจก็เจอ อาการก็คืองูสวัด ครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นก็หรืออาการใกล้เคียงอ่ะมีผื่นแล้วอาการใกล้เคียงอย่างผมเนี่ยปวดแสบปวดร้อน ก็รีบไปหาหมอครับ เพราะว่าถ้ามันขึ้นเยอะแล้วมันมันจะลำบาก นะครับ ผมก็ได้ยากินมา ยากินก็เป็นยากินทุกๆสี่ชั่วโมง แล้วก็มีมียาทาด้วย แล้วก็ ยาฆ่าเชื้อกิน ก่อนนอน ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ โรคงูสวัดนี้มีโอกาสเป็นได้ทุกคนครับ สำหรับใครที่เป็นก็ ควรรีบรักษาครับ อย่าปล่อยให้ขึ้นเยอะ อย่าปล่อยให้เขาเป็นผื่นขึ้นเยอะของผมเนี่ย ถ้าประมาณนี้ก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่ ถ้าผมเห็นดูในคลิป ที่เขาลงกันเนี่ย โอ้โห ผื่นน่ากลัวมาก แต่อันนี้ผม ผื่นไม่เท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับ แต่ว่ามันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นตุ่มเยอะเนี่ย ตรงเนี้ยใต้หูเนี่ย เห็นไหมครับ มันเหมือนถ้ามองอีกทีเหมือนเหมือนคางทูมเลยนะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ยเขาขึ้นตรงนี้ แล้วก็ลามมานี่หน่อยหนึ่ง แต่ตรงเนี้ยผื่นไม่ขึ้นออกมาเยอะ แต่เป็นนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ตรงเนี้ยเป็น เป็นลงมาเนี่ย โอเคครับ เผื่อคลิปนี้มีประโยชน์ ถ้าหากว่าใครมีอาการประมาณนี้ก็รีบๆไปหาหมอ จะได้รักษาทันครับ สวัสดีครับ